สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลจะมารีวิวมะนาวนะคะ มะนาวนี่เลยนะคะ ลูกสวยๆ แป้นๆ เลยนะคะ นี่เห็นไหม มารีวิวทำไมมะนาว <laughs> มารีวิวทำไมมะนาวที่ไหนก็มี <laughs> ใช่ไหมคะ มะนาวที่ไหนก็มี จะมารีวิวทำไม อ่ะ เดี๋ยวบอกนะคะ ขยับไปข้างหน้าเพื่อเราจะผ่าตรงนี้นะคะ มา เดี๋ยวดูกันเลยนะคะ ไม่รีรอ เดี๋ยวดมกลิ่นก่อน ขูดขูดนิดนึง กลิ่นเหมือนแป้นรำไพอ่ะ กลิ่นเหมือนมะนาวแป้นรำไพเลยนะคะ แต่ว่าอะไรอ่ะ ลุ้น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 นะคะ นี่เลย มันไม่มีเมล็ดนะคะ มันไม่มีเมล็ด มะนาวแป้นไร้เมล็ดนะคะ ผ่าลูกเดียวจะไม่มีเม็ดจริงเหรอ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวรู้กัน <laughs> เดี๋ยว เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เอาลูกไหนดีอะ ลูกเล็กมั่งก็ได้เนาะ ลูกนี้เนาะ เนี่ยค่ะ เมื่อกี้ผ่าลูกก็ใหญ่กว่านี้นิดนึง นี่นะ เอาอีกลูกนึงนะคะ โอเค ไม่มีเมล็ดนะคะ หอม หอมเหมือนมะนาวแป้นรำไพ เฮ้ย ชอบหลาย <laughs> ตรงไม่มีเมล็ดนี่แหละ ชอบหลาย ก็ผ่าแนวนี้เนาะ ให้รู้ว่ามันไม่มีเมล็ดจริงๆ นะคะ จริงๆ มันก็ผ่าอีกด้านหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ย กลิ่นเหมือนแป้นรำไพเลยค่ะ น่าปลูกไว้ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ มันไม่มีเมล็ดอะไรประมาณนี้ เนี่ย เดี๋ยวชิมดูความเปรี้ยวดิ ได้อรรถรส หอม ไม่มีเมล็ด เปรี้ยว <laughs> หอมเปรี้ยว เดี๋ยวนี้คนรักสุขภาพกันเยอะนะคะ ควรปลูกนะ ไม่มีเมล็ดเลย เปิ้ลผ่าไปแล้ว2ลูกนะคะ ตอนแรกก็เลยลองเทสดูมันไม่มีเมล็ด นะคะ คนรักสุขภาพกันเยอะช่วงนี้ก็ต้องหันมากินมะนาว เดี๋ยวเราปอกเปลือกนิดนึงนะคะ กินมะนาวกับน้ำอุ่นทุกวันนะสำหรับคนที่แบบเวียนหัวบ่อยๆมึนหัวบ่อยๆนะคะ เลือดมันอาจจะหนืดๆนะ กินมะนาวตัวเนี้ยช่วยได้นะ เปิ้ลกินประจำรู้เลยนะคะว่า มันช่วยได้จริงๆนะ แบบมึนหัวอะไรแบบเนี้ย พริกเกลือ ทำไมไม่เตรียมพริกเกลือมา เปรี้ยวโคตร ของแท้ ชอบหลาย ชอบตรงไม่มีเมล็ดนี่แหละค่ะ หอม หอมแล้วน้ำเยอะนะ เมื่อกี้ลองบีบไหม เมื่อกี้บีบใส่ปาก โอ้ยน้ำลายแตก <laughs> บีบใส่ปากไปแล้วนะคะ อันนี้ไม่ได้คึงๆเลยนะ เดี๋ยวลองบีบดูนะ เอาไงดีอะ เอาไงดี เอาใส่จานก็ได้เนาะ เดี๋ยวบีบใส่จานก็ได้เนาะ เผื่อไปผสมไอตัวเลมอน ตัวอะไรนะ ไม่ใช่ น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง พูดผิด ผสมน้ำผึ้ง นี่นะคะ เดี๋ยวบีบน้ำให้ดูนะ เปลือกบาง น้ำหอมนะคะ น้ำเยอะด้วย เห็นไหมคะ ดูบีบไว้ยังไม่หยุดเลยเห็นปะ อันนี้คือมือน้อยๆของดิฉันนะคะ บีบไม่ได้คึงเลยนะ เนี่ย อู้ดีหลาย ดูดิ หอม ชอบ สดชื่นอะ เป๊ะเลยค่ะ เหมือนตัวมะนาวแป้นรำไพเลย แต่ว่าไม่มีเมล็ดแค่นั้นเอง ไม่มีเมล็ดแค่นั้นเอง พิเศษ คือพิเศษ จุดดีจุดเด่นนะคะ อ่ะ นี่เอาวางคืนไว้อย่างเดิม <laughs> นี่นะคะ จะมารีวิวทำไมมะนาวนะคะ มันต้องแปลกสิถึงจะมารีวิวเนาะ เปรี้ยว จริงๆมันต้องนั่งทำพริกเกลือแล้วก็แบบจิ้มจิ้มจิ้มอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> อ้าวหน้าปลูกอีกแล้วนะคะหน้าปลูกอีกแล้วจ้าหน้าปลูกอีกแล้วนะคะก็สั่งเปิ้ลได้นะคะสำหรับมะนาวไร้เมล็ดนี่นะคะทำเป็นต้นเสียบยอดนะไม่ได้ทำเป็นต้นเพาะเม็ดนะคะ <laughs> เพราะว่ามันไม่มีเม็ดให้เพาะนะมันไม่มีเม็ดนะมันไม่มีเม็ดนะคะนี่เลย สนใจก็ติดต่อเปิ้ลได้นะคะ ที่เบอร์โทรนะคะ 0930055573 นะคะ หรือจะเป็นเบอร์ใหม่ก็ได้นะคะ 096 นะคะ 378 8999 นะคะ เฟซบุ๊ค พรหมพรนะคะ พรเพชรน้ำเงิน เปิ้ลใช้เฟซนี้เป็นชื่อตัวเองนะคะ เป็นเฟซส่วนตัวเลยนะคะ ใช้ขายของด้วย เป็นเฟซส่วนตัวด้วยนะคะ ก็ติดตามเปิ้ลได้นะคะ ที่เฟซนี้นะคะ คือเข้ามากดติดตามไว้ เราก็จะมีโปรโมชั่นอะไรหลายๆ อย่างนะคะ มีลดบ้าง มีแถมบ้างอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็แถมลูกอะไรให้ลูกค้าได้ไปลองชิมกันนะคะ ผลไม้ในช่วงนั้น ส่วนมากผลจะไม่ค่อยเน้นได้ขายเท่าไหร่หรอกค่ะ จะแถมลูกค้าไปซะมากกว่านะคะ นี่เลยนะ ฝักมะนาวแป้นนะคะ ไร้เมล็ด เปลือกบางน้ำหอมนะคะ นี่เลยนะ ชอบมากๆ นะ อ้าว ถูกใจ <laughs> สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่รับชมที่ติดตามเปิ้ลนะคะ เลิฟเลิฟลูกค้าทุกคนเลยนะคะ ที่อุดหนุนเปิ้ลตลอดนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปต่างๆ ของเปิ้ลนะคะ ขอบคุณมากจริงๆ เลยค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ